จ้าพ่อแม่พี่น้องเคารพรักทุกคนเด้อจ้าลุงป้าน้าอาเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งช่องแม่เดือนกินแซ่บเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้น้องหญิง มากินขนมเส้นแล้วก็น้ำยา เขียวหวานไก่จ้ะเป็นตาแซ่บบ่เบิ่งดู นะมามาเชิญมาแซ่บกันเด้อจ้ะ มา มา แซ่บนำกันเด้อจ้าพี่น้อง เลือดไก่ก่อนเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ ใส่ผัก กินกับผักหลายๆจักแหน่ ตักให้อีก เห็นไหม มาเด้อ มาเลยจ้ะ ใส่น้ำยาก่อน ขนมเส้นขนมเส้นน้ำยา แกงเขียวหวานไก่ลูกชิ้นลอย พริกโดด ลุยเลย ตอนไก่จ้ะ เออไปก่อน มะเขือก็มี แซ่บมะเขือกับลูกชิ้นลอย บรรยากาศดีดี ยามเช้า เนาะ ลุยลุย แซ่บ มักกินเลือดก้อน เลือดไก่ก้อนแซ่บตัว มา ตอนไก่ ตอนเลือดไก่ก้อน ลูกชิ้น ชิ้นปลา ค่อยๆ กิน กินแฮงบ่ได้ เดี๋ยวดีดใส่ตา <laughs> กินเส้น ผักเคีย บรรยากาศดีดียามเช้า มีฮอดนกเขาขันนะพี่น้อง นกเขามันขันจุกกู้จุกกู้ แซ่บ เส้นยาว ผู้ใดอยากกินก็ลองไปเฮ็ดกินเด้อจ้ะ เพราะว่าแกงเขียวหวานไก่เนาะ ใส่กะทิจ้ะ แล้วก็โรยด้วยบักพริกหน่วย แล้วก็อันนี้ลูกชิ้นปลา มากินผักหลายๆ ฟูๆ เนี่ย ซดน้ำ น้ำเอามาเต็มหม้อ เหลือส่ำนี้ล่ะ <laughs> ใส่น้ำหลาย มันแซ่บอยู่ เอาละ สำหรับมื้อนี้ ผู้ใดมักคลิปน้องหญิงแล้วก็ติดตามน้องหญิงอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ในการแจ้งเตือนเด้อจ้ะ ผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามก็ฟ้าวกดเด้อ น้องหญิงก็สิลงคลิปวิดีโอให้เบิ่งหลายๆ อย่างอยู่จ้ะ แล้วก็ฝากช่องบุญสามฟาร์มหอยนำเด้อจ้ะ ของพ่อของน้องหญิงเองจ้ะ แล้วก็ช่องคุณอาของน้องหญิงก็คือสวรรค์บ้านทุ่งนะจ๊ะ ฝากไว้แน่เด้อ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ลาวแน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้น้องหญิงก็ขอไปก่อนเด้อจ้ะ บ๊ายบายจ้า